ธุรกิจติดดาว
สวัสดีครับคุณผู้ชมช่วงธุรกิจติดดาววันนี้ครับผมอยู่กับเพื่อนๆสมาชิกใหม่เหล่านี้ครับนี่คือมาสคอตฝีมือคนไทยครับเริ่มอยากรู้จักพวกเขากันมากขึ้นแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวตามไปดูกันข้างในเลยครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงครับ แวบแวบอาจารย์ผมไม่ได้อยู่ในชุดนี้นะครับแต่เดี๋ยวตามพวกเขาไปเลยครับ กำลังมัน
อ้าวสวัสดีค่ะน้องเมธ
พี่พัฒน์สวัสดีครับแหมพวกผมกำลังมันกับเพื่อนๆใหม่อยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
ได้ข่าวว่าที่นี่คือโรงงานผลิตมาสคอตที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใช่ค่ะ
ผลิตได้มาตั้ง 30,000 ตัวแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะก็ประสบการณ์20 ปีแล้วค่ะที่ทำมา
โอ้จุดเริ่มต้นของโรงงานเราเนี่ย
ค่ะ
ก่อนจะมาเป็นโรงงานผลิตมาสคอตได้เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็เริ่ม20 ปีที่แล้วค่ะเรื่องการผลิตมาสคอตเนี่ยคือคนต้องการแต่ว่าที่ผลิตยังมีน้อยพี่เห็นว่าตลาดมันต้องการเยอะก็เลยลองมาหัดทำด้านนี้ดูอะค่ะ
พอจะบอกได้ไหมครับว่าในประเทศไทยเราเนี่ยแบบมีการใช้งานในประเภทไหนบ้างถึงครับ
ก็เป็นงานประชาสัมพันธ์งานรณรงค์งานกีฬาสีงานรื่นเริงค่ะใช้ได้ทุกอย่างเดี๋ยวนี้ลามไปถึงการขอแต่งงานเซอร์ไพรส์อะไรพวกนี้วันเกิดถือเค้กเซอร์ไพรส์ง้อแฟนมีหมดค่ะตอนนี้
อ๋อ แสดงว่าเราไม่ได้ผลิตขายอย่างเดียวแล้วอะไรอย่างนี้
มีทั้งให้เช่าแล้วก็ผลิตแล้วก็มีเป็นหุ่นไฟเบอร์ที่ตั้งหน้าร้านนะคะ
พอฟังแบบนี้แล้วเริ่มอยากจะไปเห็นแล้วครับว่ากว่าจะเสร็จเป็น พี่ๆมาสคอตแบบนี้
ค่ะ
มันมีกระบวนการผลิตยังไงบ้าง
ใช่ค่ะยินดีค่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องให้พี่พัฒน์พาไปดูต่อแต่ก่อนอื่นผมว่าเมื่อกี้อารมณ์กำลังค้างครับ
ค่ะไปเลยค่ะ อ่ะอีกสักเพลงหนึ่ง
ขออีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันครับ
ค่ะ
จัดมา
ธุรกิจติดดาว
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการธุรกิจติดดาวนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่โรงงานผลิตมาสคอตแล้วเห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถามก่อนเลยครับว่าถ้าผมเป็นลูกค้าที่อยากจะทำตัวมาสคอตแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันใช้เวลาผลิตนานไหมครับ
ประมาณ4 วันนะคะแต่ควรจะออเดอร์ล่วงหน้าประมาณ30 วัน
30 วัน
ค่ะเพราะออเดอร์ยาว
โอ้นี่แสดงว่าใครอยากจะใช้
ค่ะ
ต้องวางแผนกันสักนิดนึง
ใช่ค่ะ
นอกจากจะต้องออเดอร์30 วันแล้วเนี่ยตอนนี้เห็นกำลังทำกันอยู่เนี่ยพี่พัดเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่ามันมีขั้นตอนกระบวนการไงกว่าจะเสด็จไปเป็นตัวเหมือนกับพี่ๆที่เราเห็นเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ ขั้นตอน ค่ะ คือเริ่มต้นลูกค้าต้องมีแบบมาให้ก่อนพอมีแบบมาให้เราจะใส่สเกลให้ลูกค้าว่าหัวคนใส่แล้วจะขนาดเท่าไหร่หัวขนาดเท่าไหร่เอวขนาดเท่าไหร่
อ๋อว่า อ๋อคือดูแบบก่อน
ใช่ค่ะ
ครับพอได้แบบแล้วจากนั้นก็
เราจะไปขั้นตอนการผลิตหัวก็คือเราจะปั้นหัวขึ้นมาให้ลูกค้าแอปพูฟก่อน
ก็คือหัวเหมือนอย่างนี้
หัวอย่างนี้แต่เป็นดินเหนียวอะค่ะแล้วก็มีการเลือกผ้า
ครับ
ทำรองเท้าถุงมืออะค่ะ
แล้วจากนั้นเป็นยังไงต่อครับพอได้แบบ ได้ผ้าแล้ว
ได้ผ้าพอหัวลูกค้าเนี่ยแอปปุ๊บไม่มีการแก้ไขแล้ว
ผ่านแล้ว
ก็ทำการหล่อไฟเบอร์กลาสตามที่ลูกค้าแอปปุ๊บเลย
อ๋อคือข้างในนี่
ไฟเบอร์กลาส
เป็นไฟเบอร์กลาส
ค่ะซึ่งมันจะทนทานแล้วมันก็มีน้ำหนักเบากว่าพวกโฟมพวกฟองน้ำอายุการใช้งานนานค่ะเป็น10 ปี
แบบนี้ถ้าเกิดสมมติว่าผมอยากจะเช่าแล้วครับ
ค่ะ
นี่มันจะมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะในกรณีที่ลูกค้าไม่ได้สั่งทำใช้งานแค่ครั้งสองครั้งมีให้เช่าก็จะมีเป็นรูปสัตว์มีแบบให้เลือกก็จะเช่าวันละ
ครับ
2,500 ต่อวันต่อตัว
แล้วถ้าผมอยากได้เป็นของตัวเองล่ะครับ
ราคาเริ่มต้นก็ตัวละ 20,000 บาทขึ้นไปราคาก็ขึ้นอยู่กับแบบขนาดแล้วก็จำนวน
อืม
ค่ะ
พอรู้ขบวนการแล้วเนี่ย ชักเริ่มอยากจะลองใส่แล้ว
ค่ะ
ผมว่าเดี๋ยวเราไปลองใส่กันดีกว่า
ค่ะน้องเมธลองเลยไหมคะพี่เตรียมมาให้แล้ว
ผมเอาทดลองนี่คือผมลองเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาว่างั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะใช่เลยค่ะ
พี่พัดไปเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือต้นแบบที่ก่อนจะผลิตออกมาเป็นมาสคอตใช่ไหมครับหลังจากที่ออกแบบเสร็จแล้วเราก็ได้เป็นตัวนี้มา
ค่ะ ปั้นดินให้ลูกค้าแอปพูฟก่อนว่าเหมือนแบบมากแค่ไหนอะค่ะ
อ๋อนี่คือเหมือนเป็นต้นแบบแล้วใช่ไหมครับเพราะได้จากต้นแบบแล้วเราไปทำอะไรต่อครับ
ใช่ค่ะ เราก็จะไปทำพิมพ์เพื่อจะทำหล่อไฟเบอร์กลาสอะค่ะ
อ๋อก็คือที่เป็นปูนปลาสเตอร์มาแปะแปะ
ใช่มาแปะข้างนอกแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือเอาไฟเบอร์กลาสมาหล่อ
อ๋อ ไฟเบอร์กลาสก็คือทำให้มันเป็นขึ้นรูปเป็นที่จะใช้งานได้เลย
ขึ้น ใช่ค่ะ
อ๋อพอเห็นขั้นตอนขนาดนี้แล้วเนี่ยเริ่มอยากรู้แล้วครับว่าลูกค้าเราเนี่ยเป็นใครบ้างครับ
ลูกค้าในประเทศ
ครับ
ก็จะเป็นพวกอีเวนต์บริษัทโฆษณา หน่วยงานราชการ
อืม
ทีมฟุตบอลในเมืองไทยอะค่ะ
ทีมฟุตบอลนี่ ที่เห็นแข่งกันเป็นลีกไทยลีกนี่
ค่ะ ค่ะก็20กว่าทีมทำที่นี่
20 กว่าทีมทำที่นี่หมด
ค่ะ
โอ้โห เห็นขนาดนี้แสดงว่าไม่ธรรมดาแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
พอนอกเห็นบอกว่านอกจากในประเทศแล้วเนี่ย
ก็มีส่งออก
ส่งออกด้วย
ค่ะ ส่งออกไปทั่วโลกถ้าจะมีเป็นพวกทีมฟุตบอลชั้นนำก็จะมีพวกแมนยู
เดี๋ยวทีมอะไรนะครับแมนยู
แมนซิตี้ แมนยูค่ะ
แมนยูนี่ถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นแฟนแมนยูนะครับ
ค่ะ
ทำที่นี่
ทำที่นี่
คือปีศาจแดงตอนนั้นทำที่นี่เลย
ใช่ค่ะที่มีหางอ่ะ แล้วก็ถือสามง่ามแล้วก็เป็นแมนซิตี้ตัวสีฟ้าๆค่ะนั่นแหละค่ะ
อ๋อ อ๋อแมนซิตี้ด้วยเรียกว่า
ใช่ค่ะ
โอ้และอีกหลายๆทีมในนั้นก็น่าจะมาจากเราด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โอ้นอกจากทีมฟุตบอลระดับโลกอย่างนี้แล้วครับมีอะไรอีกบ้างไหมครับ
ค่ะ ก็มีสวนน้ำการ์ตูนเน็ตเวิร์กที่มาเปิดที่เมืองไทยก็ทำที่นี่ใช่รู้จักไหมมีตัวอะไรบ้าง
แล้วการ์ตูนเน็ตเวิร์ก เออเพลินผมก็ค่อนข้างจะห่างหายจากการ์ตูนไปนานนะแต่พอจะนึกออกว่าที่
Powerpuff Girl
อ๋อ Powerpuff Girl
Johnny Bravo อะไรพวกเนี้ยค่ะ
โอ้ทำที่นี่หมดเลย
ทำที่นี่
อือหือนี่เรียกว่า จากทั่วโลกนี่มาทำจากที่นี่หมดเลย
ค่ะเพราะฝีมือคนไทยดีกว่าที่อื่นอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็ไม่แพง
ครับผม
ค่ะถ้าเทียบกับคุณภาพ
ก็เรียกว่าคุ้มค่า
ค่ะคุ้มค่า
คุณภาพดีเยี่ยม
ค่ะ
อืม นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นธุรกิจมาสคอตของคนไทยนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมโรงงานเห็นการผลิตกันจะๆเลยวันนี้นายต้องขอบคุณพี่พัฒน์มากนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับธุรกิจดีๆแบบนี้ครับเห็นถึงฝีมือทักษะและความสามารถของคนไทยครับผลิตมาสคอตโด่งดังไปทั่วโลกครับ แบบนี้นะครับผมต้อง ติดดาวให้ครับ
ทางรายการขอติดดาวให้กับบริษัทไทยมาสคอตจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายชุดมาสคอตรายใหญ่ที่สุดในเมืองไทย โดดเด่นด้วยฝีมือการสร้างสรรค์และคุณภาพการผลิตทำให้มาสคอตจากฝีมือคนไทย โด่งดังไปไกลทั่วโลกเลยล่ะค่ะ